อันนี้ปลากุเลาสดเนี่ย แม่ค้าก็รับประกันเพราะว่าอันนี้ปลาบ้านเราเลย
บอกแป๊บนึง
ดูยักษ์คีบยังเหลืองอยู่เลย
อยากได้ตัวเล็กแบบนี้ครับ
อยากได้ตัวเล็กๆนี้เหรอเหมือนกันทุกตัวใช่ไหม
ใช่โลเท่าไหร่ครับ
โอ้ยอยาก
ตัวนี้240ค่ะลูกค้าเนี่ยใหม่ๆเลย 240นี้ตัวละโล
อันนี้ตัวละโล 250
อ๋อ
เนี่ยลูกค้าเนื้อใหม่ๆถ้าลูกค้าไปแกงต้องแบบนี้เลย
นี่เราอยู่ร้านเจ๊เก๋ปลาแดดเดียวนะครับ มีเยอะเลย อันนี้ปลาแดง ปลากดทะเล
2 โลพี่ใส่ให้
กุเลาโลละ200คือไซส์เล็กนะแต่ถ้าเป็น ไซส์ใหญ่ก็240นี่ตัวละโล ส่วนเราซื้อไซส์เล็ก อันนี้ปลากระบอกโลละ 160
ตัวเล็กแต่มัน
ปลาเก๋า 140
หยิบไปเกินก่อนนะลูกค้านะ ให้หมดเลยได้ค่ะอันนี้โลนึงพี่เอาหยิบกระจาดส่งให้หน่อยอันนี้ถุงละโล2ถุง แล้วก็ตัวนี้สุกินใส่เลยค่ะพี่2แถว1 โล
ตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็เป็นพวกอาหารทะเลสด
5 ตัวโลค่ะลูกค้า ถ้าไซส์เล็กนะ
มาดูร้านนี้ตัวใหญ่มาก โอ้โหที่ปลาอะไรตัวเบ้อเร่อเลยปลาอินทรีเหรอ เจนี่อินทรีเหรอ
จริงค่ะ
310นี่คือโลละ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้กี่โลอ่ะ
ตัวนี้ประมาณ10
3,000 กว่าบาท เฮ้ยอันนี้ปลาอะไร สละ ได้อะไรมั่ง
ได้เล
จะได้ปลา
ย
กวางแข็งแล้วก็
240 บวกกับ 40
หวางแข็ง
ใช่แล้วก็ได้อะไรวะปลาเก๋า
ครึ่งโลเนาะ 350 บาทค่ะทั้งหมด
โอเค
350สแกนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รวมกุเลาแล้วเหรอ
อืม
โอเค
แล้วค่ะ แต่นี้
รับเงินสดรับสแกนนะที่นี่ตรงนู้นมีที่เช่าจักรยาน นี่ ให้ดูรอบๆ จักรยานไฟฟ้า150แล้วก็
ครับผมไอ้นั่น40
คันนี้40โอเคนี่ครับ
190ครับเขาคุณค่าครับนี่คันนี้แรงกว่าคันนี้
ขอบคุณครับ บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดีมากวันนี้เย็นสบายเลย เฮ้ยน้ำท่วมเหรอ
โอ้ อยู่ตรงนั้น
ห้องน้ำน่าจะเข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อันนี้ไงห้องน้ำชาย ไปเข้าข้างในก็ได้
ข้างในมีห้องน้ำตรงจุดพักตรงนู้น ต้องขี่ไปพักหนึ่ง โอเคลุย วันนี้น้ำขึ้นสูง เรามาเราไม่เคยเจอน้ำแบบนี้เลยนะ ตรงนี้คือแบบ น้ำปิ่มข้างทางเลย เด็กๆชอบนะแถวนี้
ใช่
เหมาะสำหรับพา
มันอยู่ในป่าเลย
ครอบครัวมา ปั่นจักรยานเนี่ย ชิลๆดี แต่เราต้องมาตอนเช้าๆนะ เพราะว่ามันจะไม่ร้อนมาก ถ้าเรามาตอนสายๆแดด
แต่หนูกลัวว่า
แรงและร้อน หรือไม่ก็ตอนเย็นๆน่ะ ดี
แต่
อากาศเย็น มีของขาย แต่วันนี้เขาน่าจะ ไม่เปิดหรือเปล่า โมงต้นไม้ ป่าชายเลน1 กิโล
ใช่ใช่
นี่รถสามล้อเป็นไร
เอาดูดิ
<laughs>
มันนี้ด้วย ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
นี่ครับ ลักษณะ อุโมงค์ต้นไม้ ประมาณนี้เลย วันนี้ไม่ร้อนเลยนะ อากาศเย็นมากเลย
หัวไซเลนที่
ตรงนี้มีร้านค้าเหมือนกันนะ
เคยไปกินไอติมตรงนั้นไง สีส้มๆนะ
นี่จะมีป้าย นี่เลย
ไม่จะตามมาแล้วนะ
ปั่นไปปลูกทะเลบางขุนเทียน แต่วันนี้เราไม่ปั่นเราขี่ จักรยานไฟฟ้าแทน ตรงช่วงนี้ถ้าเผื่อมา วันที่แดดแรงๆนะ ตรงนี้จะร้อน จะเริ่มเหนื่อยพอดีอ่ะ ป่าชายเลนบางขุนเทียน อันนี้กม.2นะ
ไม่เห็น เคยเห็นป้าย
ร่มรื่นนะ ถ้าเราปั่นมาเหนื่อยๆนะ
นี่เลย
จะมีร้านค้าอยู่ทางซ้ายมือ
พ่อครับ
นี่
เนี่ยโอ้ตรงนี้
เราเลี้ยวขวาขึ้นไป เดี๋ยวจอดก่อน เอาแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อม
1 2 3 จับไว้ ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
เดี๋ยวพ่อเอาเข็นช่วย เดี๋ยวจะให้ดูนี่บรรยากาศเนี่ย อันนี้เขาหาปลากัน
โอ้ ไม่ไหวเหรอ
สะพานชำรุดเหรอ
ขึ้นไม่ไหวแน่นอน
ต้องช่วยเข็น เนี่ยทางเดินป่าชายเลน
ใช่ ทางเดิน
ตอนนี้น้ำขึ้นกำลังสวยเลย
ใช่ ตอนนี้
คือเขาจะทำให้เดินรอบ
ถ้าเป็นเหมือนนั้น ใช่
บริเวณเนี้ย
นี่
วนกลับมาทางเนี้ย ตรงนี้คือห้องน้ำนะ
ใช่ห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนี้ นี่ พ่อหนูไปสิก่อน แม่หนูขอไปสิด้วย
ตรงนี้เหมือนเขาจะทำใหม่แบบดีกว่าเดิมมากแล้วอะเพราะว่าตอนมาคราวที่แล้วมันจะ ผุผุพังๆหน่อย นี่ก็จะเดินอ้อม อ้อมไปทางนู้นเลย ประมาณเนี้ย ถ้าใครอยากเห็นเต็มๆก็ต้อง ลองมาดูกันเอง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ฝั่งนี้จะไม่มีทางเดินไม้ไผ่แบบฝั่งนู้นนะ จะเป็นแพแบบนี้ เนี่ยเป็นแพลอยน้ำ นี่ประมาณนี้เลย ต้นโกงกาง100 ปี ตรงที่เราไปดูเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็ต้นแสมตกน้ำมัน ก็คือทางไม้ไผ่เมื่อกี้ ตรงนี้จะเป็นวันเวนะ ถ้าเรามาถึงเนี่ยเราต้องตรงไปออก วิ่งเข้าทางนู้นตรงนี้คือทางออก อ๋อ เหมือนก็จัดงานแบบ
อยากเข้าไป
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะที่เรามาถ้าเผื่อเรามาวันที่แดดแรงๆอย่างเงี้ย ตรงช่วงนี้จะร้อน เพราะมันไม่มีร่มเงาเลย จุดที่จะเย็นแล้วก็ร่มรื่นก็คือฝั่งขากลับ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบ ต้นโกงกางคุมแบบ เป็นอุโมงค์เลย ส่วนฝั่งเนี้ยฝั่งขาไปอ่ะ จะโล่งเหมือนนี้แหละแต่ บรรยากาศ ก็ดีนะ ผมว่ามันโอเคเลยถ้าเรามาถูกจังหวะแดดร่มลมตกแบบนี้นะอากาศเย็นๆ เหมาะมาก ยังไงก็เลือกเวลากันให้ดีถ้าเผื่อจะมาที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ พอมีร้านไอติมด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
โอเคจอดรถตรงนี้ มา ฝั่งขากลับก็คือจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แบบ ร่มรื่น ทางสวย เนี่ยประมาณนี้ ทางขากลับคือดีมาก
พ่อนั่งก่อน
แวะซื้อลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นร้านระหว่างทาง
เอาไปเต่าสี่ตัว
นี่เลย ช่วงเย็นๆ สภาพทางก็จะประมาณนี้ ครับก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเส้นทาง ปั่นจักรยานที่ สะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะ ยังไงก็ใครสนใจ อยากจะมาปั่นจักรยานพักผ่อน ช่วงเช้าๆอากาศดีๆก็ เชิญได้เลยครับเพราะว่าที่นี่ น่าจะเปิดตลอดเพราะว่า ผมมากี่ทีก็ไม่เคยปิดนะนอกจากเขาจะมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่มีกิจกรรมเราก็สามารถเข้าได้